Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Supreme Update สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทัพนักตบลูกยางสาวสุพรีมชลบุรีอีเทคลงสนามเป็นเกมที่ 13 ของฤดูกาลหรือว่านัดรองสุดท้าย โดยเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์ทีมล่าสุดอย่างบางกอกกล๊าส VC ที่เก็บชัยชนะติดต่อกัน 12 นัดรวด ซึ่งในนัดนี้สุพรีมชลบุรีอีเทคและบางกอกกล๊าสต่างหวังที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งคู่ ผลการแข่งขันปรากฏว่าบางกอกกล๊าส VC ยังเป็นฝ่ายเล่นได้แน่นอนกว่า และสามารถเอาชนะสุพรีมชลบุรีอีเทคไปได้แบบสนุก 3-0 เซต โดยภาพรวมของเกมที่ออกมาถือว่าสุพรีมชลบุรีอีเทคทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจมากทีเดียว แต่ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปจากจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆระหว่างเกมเท่านั้น ความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นของสุพรีมชลบุรีอีเทคส่งผลให้ต้องหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนน ตามหลังไอเดียขอนแก่น 1 เกม โดยนัดสุดท้ายสุพรีมชลบุรีอีเทคจะพบกับไทยเดนมาร์กหนองเรือ ซึ่งจะต้องเอาชนะให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้น และยังต้องลุ้นให้ไอเดียขอนแก่นพลาดท่าในเกมส่งท้ายฤดูกาลที่จะต้องพบกับบางกอกกล๊าส VC
ก็แสดงความยินดีกับทีมแชมป์เขาด้วยนะครับเขาเล่นดีเขาเล่นดี แต่เราก็เล่นดีนะครับ เล่นดีแต่ว่าเรายังมีข้อผิดพลาด เรายังมีข้อผิดพลาดอีกบางจังหวะนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเราคิดว่าถ้าเรามีโอกาสเจอเขาอีกครั้งเราก็น่าจะสู้ให้ได้ดีกว่านี้นะครับเราก็อยากได้เซตเขานะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเจอเขาอีกครั้งนะครับ ที่ซุปเปอร์ลีกก็ขอให้แฟนคลับนะครับสุพีชมบุรีเทคช่วยมาเชียร์เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ซุปเปอร์ลีกนะครับ วันที่ 23ถึง28 นะครับ ขอให้ไปเชียร์กันมากๆนะครับ เราจะสู้ให้ ได้อย่างน้อยเข้าชิงก็ให้ได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เกมวันนี้นะคะก็ทุกคนพยายามที่จะเล่น แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องยอมรับว่า BG เนี่ยมี รูปแบบการเล่นที่ดีในวันนี้เขาบล็อกได้ค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่า เซฟ เกมรุกของเราได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถที่จะรุกกลับได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราก็ยังแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ในวันนี้ ก็คิดว่าคงต้องเก็บข้อผิดพลาดหลาย ๆ จุดที่เราเรียนรู้จากวันนี้ เพื่อที่เตรียมที่จะแข่งขันในซุปเปอร์ลีกต่อไปที่ คงจะมีโอกาสได้เจอเขาอีกแน่นอน ก็คงต้อง กลับไปฝึกซ้อม เตรียมทำการบ้านในเกมของเราค่อนข้างเยอะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะเห็นหลาย ๆ จุดที่เราผิดพลาดค่ะ
อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพนักตบสาวสุพรีมชลบุรีอีเทคในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกนัดสุดท้ายกันด้วยนะครับ แม้ว่าจะพบกับทีมในกลุ่มท้ายตารางอย่างไทยเดนมาร์กหนองเรือ แต่ก็จะประมาทไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่ามีความสำคัญต่ออันดับบนตารางคะแนนเป็นอย่างมาก สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย